กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
Mariza Clinic Miracle Life Miracle Face.
ผมรักคุณ คุณรักผมหรือเปล่า ถ้ารักผมใช้ Harrods
หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยนะจ๊ะมาอยู่ที่งานมาริซ่านะคะคลินิก แต่ตอนนี้เขาเป็นมาริซ่า Health Club Society ค่ะ แต่ว่ามาริซ่า Health Club Society จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามกับผู้ก่อตั้งเลยค่ะ คุณอ้อมค่ะ อยากจะรู้เรื่องราวนะคะของ Mariza Health Club Society นะคะ จะเป็นอื่นใดไม่ได้ที่จะรู้เรื่องราวทั้งหมดของแท้นะคะ ก็คือน้องอ้อมของเราเองค่ะ น้องอ้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมถึงเปลี่ยนจาก Mariza Clinic เป็น Mariza Health Club Society ค่ะ
ค่ะ จริงๆต้องเรียกว่าเพิ่มดีกว่าพี่แหน
เอาเพิ่มนะเพิ่มเติม
เราเราค่ะ ตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราให้บริการความงาม โปรแกรม facial โปรแกรมดูแลผิวหน้า มาให้กับลูกค้าสาวๆ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศมาอย่างจุใจเต็มอิ่มแล้วค่ะ เราประกอบกับกระแสนะคะ ปัจจุบันที่เราประสบกันอยู่ก็คือภาวะโควิดโรคภัยไข้เจ็บ คนหันมาใส่หน้ากาก หันมาดูแลตัวเอง
พี เอ็มสองจุดห้าโหน่าน่ากลัวมาก
พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ละวันเราต้องออกมาเผชิญกับสิ่งต่างๆ ที่เรียกได้ว่ามีความเสี่ยงในการที่จะทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เนี่ยแหละค่ะ ภายใต้วิกฤตเราก็เลยค้นพบโอกาสนี้ค่ะ เรามี Marisa Bio Scanner ค่ะ ต้องบอกตัวนี้เด็ดมากด้านนี้เลยนะคะ
โหเป็นยังไงอ่ะ อ่า
เขาเนี่ยเข้าไปเจาะลึกในร่างกายของเราค่ะว่า ร่างกายของเราตอนนี้อ่อนแอเป็นยังไง อะไรพร่องอะไรเสื่อม
เหรอ
เรารู้ได้กระทั่งว่าอวัยวะตับไตไส้พุงเราส่วนไหนที่มีปัญหาบกพร่องอยู่บ้าง
อุ๊ยตายละอย่างนี้ถ้าเราแอบหลงรักใครแล้วก็จะเห็นไหมในหัวใจเราพูดถึงใครอ่ะ
เต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมแน่นอนค่ะ เพราะเราพูด
เราอยู่ใกล้ใครจะตุ้ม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 อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่พูดอยู่เนี่ยคือเป็นคนที่เราเนี่ยเลือกแล้วแล้วเขาก็เลือกเราค่ะพี่แหน
แสดงว่าเป็นผู้รู้
แน่นอน
เป็นผู้รู้
เป็นผู้รู้รักสุขภาพดูแลตัวเอง
อ่า
วันนี้เป็นวัน Grand Opening ของเขาค่ะ
เฮ้ยเราไปหาเขากันเถอะ
ค่ะตอนนี้เขาแอบอยู่ค่ะ
นะคะ เขารอเราอยู่
รอเราอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับสู่ครอบครัว Marisa Health Club Society นะคะ
ครับผ มครับผม
ต้อง
ตอนที่พี่อ้อมเข้ามาทาบทาม
ครับ
เป็น Mariza Clinic แต่ตอนนี้เปลี่ยนละเปลี่ยนคือเพิ่มเติมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ
อืม
เพิ่มเติมคือ Health Club Society
ครับผม
สวยจากภายในสู่ภายนอก
ถูกต้อง
มีความรู้สึกยังไงมั่ง ตอนแรกที่เขา
ดีใจมากครับก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยครับที่เลือกผมแล้วก็ดีใจที่จะได้เอ่อเป็นสื่อกลางในการบอกกับทุกๆคนว่าที่นี่เขาดีจริง
ติดตามคุณหมากมาตั้งแต่เราร่วมกิจกรรมอีเวนต์ด้วยกันแล้วก็น้องเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองดีมากๆค่ะแล้วก็ได้เรียนเชิญมาว่าน้องมาตรวจโปรแกรมกันไหมเป็นโปรแกรมอ่ะ
ๆครับ อืม
Marisa Bio Scanning อ่
ครับ
ของใหม่เหรอ
า ใหม่ล่าสุด
เป็นยังไงมั่งอะ
เป็นสิ่งที่จะบอกเลยค่ะพี่แหนอย่างยุคสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราเนี่ยตื่นตัวกันมากๆเลยสำหรับการที่ป้องกันตัวเองใส่
ว่า
ใช่ครับ
แมสแล้วก็แถมฝุ่นมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆมากขึ้นแล้วก็ถามว่าหน้าเราเองเนี่ยค่ะถ้าสุขภาพไม่ดีหน้าดีไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องกลับไปดูตรงนี้เลยเนาะคุณหมากเราอ่ะ
ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น ใช่ จริง ถูกครับมันต้องมันต้องดีจากข้างในมันถึงมันถึงจะออกมา
ดีจากข้างใน ออกมาออกสู่ข้างนอก
สู่ข้างนอกใช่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 
ถ้าอย่างนั้นน่ะ น้องอ้อมเลือกถูกคนแล้ว
ฮะ อื
ค่ะ
เพราะว่าดูแลสุขภาพภายในเยอะมาก
ม
นี่พี่แหนแอบบอกว่าอยู่บ้านเดียวกัน
ใช่
ครับ
ดูแลกันตลอด
อ๋อ
ไม่ไม่คนรับใช้ คนรับใช้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมคะ น้องหมากเนี่ยนอนตรงเวลา
โอ้
ใช่
ทานนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
นอนกี่โมงคะแอบบอกนิดนึงคะ
ช่วงนี้จะนอนให้ได้เอ่อเอาเป็นว่านอนให้ได้เจ็ดชั่วโมงดีกว่าเจ็ดชั่วโมงก็
เจ็ดชั่วโมงดีกว่าแต่ไม่ได้จำกัดเวลาถูกไหมคะ
ใช่ใช่แต่ส่วนมากช่วงนี้ก็สักสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เข้านอนแล้วใช่ใช่
สี่ทุ่มก็นอนละ
มีบางวันนะคะ ตื่นก่อนยังนอนต่อให้ถึงเจ็ดชั่วโมงเลย
โอ้โห
เพราะว่าเขาบอกให้เจ็ดชั่วโมง
อ่า
เราอะอยากให้คุณหมากอะค่ะมาบอกต่อมาลองใช้
ใช่ ครับ
มารับบริการแล้วก็เป็น speaker
ครับ
ให้กับคนในยุคนี้เลยเขาเรียกว่าเทรนด์สุขภาพความงามค่ะ
ยินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลย
ตอนนี้ก็เป็น speaker ได้ ที่ลองเขาลองใช้มาแล้ว
แน่นอน อ่ะ
ดีไหมเราจะได้รู้ว่าระบบร่างกาย
ดีไหมคือต้องต้องถามคนอื่นว่าดีไหมเนี่ย
แต่ตัวเองดีไหมดูผิวไม่ต้องถาม
ดีแน่ดีแน่นอนครับดีแน่นอน
ไม่ต้องถามดูดูที่นี่
ใช่
ดูเลยค่ะว่าออร่ากระจายขนาดนี้จริง
ดีไหม จริงๆเลยนะคะ
ครับ
อยากจะจ้องขนาดนี้ว่าดีไหม
ๆหอมเลยนะคะ
ส่องขนาดนี้ว่าดีไหมอยากจะใกล้ชิดอย่างนี้ค่ะ
ใกล้ชิด แต่จริงๆเรียนพี่แหนอย่างนี้ค่ะวันนี้เราไม่ได้มาแค่คุณหมากคนเดียว
ครับ
เรามาพร้อมกับโปรแกรมฟังก์ชันที่บอกว่ามาพร้อมจะเปิดสังคมของคนรักสุขภาพดีอันนี้เราก็เลย
อืม
อืม
เป็นแคมเปญค่ะคุณหมากที่เป็น
ฮะ
Marisa Health Club Society แล้วเราก็มี
อ่า
Bio Scanning ของ Marisa เนี่ยมาตรวจซึ่งระดับคุณภาพเดียวกันกับ
อืม
Wellness Center ที่ทั่วโลกเขาใช้กันเลยค่ะ
สาขาที่ไหนบ้างอะ
จริงๆ ตอนนี้เราสตาร์ทที่นี่ค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อน
เซ็นทรัลเวิลด์นะค
อ่า
แล้วก็สาขาต่อไปก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะพี่แหน
ะ อ่ะเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นไหนคะชั้นไหนคะเดี๋ยว
ครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นห้านะคะ
ชั้นห้าและที่เซ็นทรัลลาดพร้าวต่อไปอะคะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้าเหมือนกันค่ะ
อ๋อชั้นห้าเหมือนกันจะไม่ง่ายไม่ค่ะ
เราถูกโฉลกกับเลขห้าค่ะ
เราจะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า
เมื่อสักครู่นี้มีคนถามเยอะเลย
ฮะ
ว่าโปรแกรมที่คุณหมากใช้อะ คือต้องเริ่มต้นจาก budget เท่าไหร่จริงๆที่
อ่านี่สำคัญอันนี้สำคัญอยากรู้
เออสำคัญมากช่วยแจ้งหน่อย
จริงๆ
อยากรู้
ช่วยแจ้งหน่อย
จริงๆเอ่อทางทางมาริซ่าเองเนี่ยเราอยากดูแลคนทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอายุเลย
ใช่ใช่ ครับ ครับผม
เราไม่อยากเอาเรื่องของ budget อะค่ะมาเป็นปัจจัยในการกีดกันเนาะค่ะเราเริ่มต้นกันที่แพ็กเกจตามใจลูกค้าเลยค่ะ
อืม
จริงหรือเปล่า
ตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้ามาหาเราค่ะเดี๋ยวเราดูแล
เหรอ
มี budget เท่านี้หนูทำได้ไหมอย่างเงี้ยทำได้
อ่า
อุ๊ยตายแล้วดี
ก็คือ
ดีดีไซน์ตามเงิน
อ่าดีดีดีถูกต้องครับ
ดีไซน์ตาม budget แต่แต่ถามว่ามันไม่ใช่ไม่ดีแบบได้น้อยได้มากไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
เราอะเริ่มต้นให้เห็นผลว่าเริ่มต้นที่ budget น้อยๆเนี่ยแต่คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน
ครับ
แล้วคุณค่อยมาว่ากันว่าเราจะดูแลกันต่อไปไหม
คนรักสุขภาพแบบมีเยอะมากแต่เผอิญคนรักสุขภาพคนนั้นเป็นน้องหมาก
ค่ะ
อืม
ยิ่งให้ความสนใจมากขึ้นไปอีก ถ้าไม่ใช่น้องหมากนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ้าเกิดเราใช้คนอื่นมันไม่มีสุขภาพอ่ะ
อ่า
นี่เขาพร้อมทุกอย่าง
จริงๆน้องไม่ได้เป็นคนที่ลง Instagram เราออกกำลังกายเนาะแต่เราอะถ้าเราดูจากไลฟ์สไตล์เรารู้เลยว่าแข็งแรง
ใช่
ครับ
เพราะว่าน้องเลือก adventure ไงเลือกกิจกรรมที่แบบเฮ้ยมันเป็นเครื่องบ่งบอกการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งแหละเนาะอันนี้ก็ฝากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะความลับของคุณหมากปริญ
ต้องใช้แรงอ่า ครับครับ ครับผม อืม
พร้อมกับแคมเปญโปรแกรมสุขภาพดีสุดๆเลย Marisa Health Club Society นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะความลับนี้เราไม่ปิดค่ะเราต้องบอกต่อ
อ่
ครับผม
ที่ Marisa Wellness Clinic และ
า
Mariza Clinic ค่ะ
วันนี้มาเปิดตัวน้องหมากปริญนะคะแล้วก็
ครับผม
Mariza Clinic นี่เขาเพิ่มเติมเป็น
ครับ
Mariza Health Club Society
โอ้ Health Club Society เลย
ค่ะของคุณปลากับคุณปอต้องเป็น Help me please
<laughs> โอ้ please ฮะ
ใช่ค่ะ please ค่ะ
Help <laughs> me please นะคะมีความรู้สึกยังไงมั่งกับที่เลือกน้องหมากปริญเนี่ย
please เลยค่ะ เหมาะสมมากค่ะเพราะน้องหมากเนี่ยดูสุขภาพดีผิวพรรณดีดูแบบมีเป็นคนที่แบบออกกำลังกายและรักษาสุขภาพค่ะดีมากค่ะ
อันนี้อวยไหมอวยไหม
ไม่อวยค่ะของจริงเลยค่ะ
รีบมาเลยใช่ไหมหยุดหยุดรีบว่าเอ๋บอกว่าลางานล่วงหน้าเลยใช่ไหม
รีบมาเลยค่ะ ใช่ค่ะเพื่อน้องหมากเลยค่ะ
อ่าแล้วส่วนคนนี้ค่ะคนนี้
อ่า ก็รู้สึกว่าจริงแล้วคือน้องหมากเนี่ยคือ พอรู้ปั๊บว่าเป็นพรีเซนเตอร์นี่คือว้าวเลยเพราะว่าน้องหมากเนี่ยเขาเป็นคนที่หล่อขึ้นหล่อขึ้นทุกวันหุ่นดีผิวใสกิ้งมากและอยากจะรู้บ้างว่าความลับเขาเนี่ยเขาทำอย่างไรเขาถึงได้หล่อขึ้นแล้วก็ผิวดีได้ขนาด
จริง เป็นความลับมากเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กับหมากกันเนอะ เพราะสองคนนี้มานะคะน้องเอกน้องเหรียญนะคะจะขออยู่ข้างบน แต่ว่าโอเคโอเคเราจะยอมเรายอมเรายอมเรายอมหน่อยแล้วกัน
ได้นะคะไม่ว่ากันได้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยจะได้ระดับ
คุยกันไม่คุยรู้เรื่อง
อันนี้คือการทับถมหรือเปล่าคะในการหวังดีคะธรรมดาเนี่ยเอ๋กับเหรียญเนี่ยเป็นคนรักษาสุขภาพมากนะคะมาริซ่าเนี่ยคลินิกตอนนี้เขาเพิ่มเติมมันเป็น wellness แล้วก็มีการเรียกว่าสแกนเลยนะ
อ่าค่ะ
สแกนปั๊บได้รู้เลยว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้างอืมดีมากเลยโปรแกรมนี้
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้น้องเอกับน้องเหรียญไปลองใช้ดู
อุ้ยดีเลยค่ะ โอ้ดีเลยค่ะเพราะจริงๆอย่างที่อย่างที่เราทราบกันบางทีเราเราคิดว่าเราดีแล้วแต่จริงๆแล้วพอเราไปมีอะไรที่เราสามารถตรวจได้ลึกกว่านั้นเราอาจจะตกใจได้ใช่ไหมคะพี่แหน
ใช
มันไม่ได้ตกใจนะคะมันก็เป็นการแบบว่าให้ทราบว่าเฮ้ยเราต้องระวังอะไรบ้างนั่นเองอืม
่ เราต้องระวังใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือมันแบบจริงๆเราอ่ะต่างกันไงคืออ่ะเอ้ยกินวิตามินตัวนี้ดีดีดีแต่จริงๆมันอาจจะเป็นไม่ได้ต้องร่างกายไม่ต้องการไง
จริง ใช
คือแล้วการส่แกนมาทำให้เราเออมัน unique ว่าตัวเราร่างกายเราอ่ะมันอะไรที่ขาดอะไรที่บางทีเราอาจจะเป็นคนที่ผลิตอันนี้เยอะอันนี้น้อยแต่ว่าพอไปเชื่อว่าต้องกินอายุเท่านี้ต้องเท่านั้นต้องกินนั่นกินนี่ถึงเวลามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมันก็ใช่ไหม
บางทีร่างกายมันถามว่าถามฉันบ้างไหมฉันอยากจะได้หรือเปล่า
ใช่
จริงๆเอ
ใช่เพราะงั้นมันก็เลยต้องรู้ว่าว่าของแต่ละคนอ่ะมันต่างกันทั้งหมดจริง
อใช่ไหมฉันบอกว่า ต่างกันยังไง ว่า
สวัสดีค่ะถ่ายรูป
อ้อมเลยอ่ะคุณอ้อมมาเลยคุณอ้อมมาเลยขออวยพรเลยอ่ะ
ค่ะ โอเคได้เลยค่ะก็
อวยพรให้น้องอ้อมเลย
วันนี้ วันนี้ก็โอ้โหมากับตัวเลยนะคะก็รู้จักน้องอ้อมมานานแล้วนะคะก็เป็นหญิงเก่งคนหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องขออวยพรให้มาริซ่านะคะประสบความสำเร็จแล้วก็มีลูกค้าแล้วก็เป็นคลินิกที่โอ้โหใหญ่โตแล้วก็ทำทำให้พวกเราสวยๆอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ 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 สาธุค่ะพี่เอ๋
สาธุค่ะ
ก็คือรู้ว่าพี่อ้อมเป็นผู้หญิงเก่งแล้วพี่อ้อมคือดูแลตัวเองดีอยู่แล้วก็เลยมั่นใจว่าก็จะสามารถส่งต่อความห่วงใยความใส่ใจไปสู่ลูกค้าก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจที่มาเปิดก็คือจะเป็นทางเลือกให้กับพวกเราที่จะได้แบบว่ารับการบริการ service ดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Marisa Health Club Society น้องหมากปริญที่มีความลับ จะบอก
โอ้
จะบอกอะไรเอาคนที่ทายใจคนแรกก่อนจะบอกอะไร
น่าจะบอกเรื่องความรักไหมคะ
เอาบอกเรื่องอะไร
น่าจะเป็นเรื่องการดูแลตัวเองมากกว่า
อ๋อ เอาบอกเรื่องอะไร
เคล็ดลับความหล่อและ
โอ้
ผิวเด้งใส
ใช่ทุกคนตอบถูกหมด
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้น้องหมากนะคะเขาก็ทุกอย่างพร้อมคือจากภายนอกและภายในเลยมีความรักที่เบ่งบาน
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ชอบน้องหมากปริญไหม
ชอบสิพี่ละครละครก็ดูตลอดหน้าก็ใส
นะมะ หน้าใสมาก
เออเนี่ยก็แบบรออยู่
แล้วเป็นคนบอกเป็นตรงว่าเป็นคน healthy มากเนาะ
ค่ะ
healthy แบบว่า เนาะอ่ะพี่ชีนพี่ชีน
นะคะ
ค่ะต้องบอกว่ามีความสามารถนะคะน่ารักนะคะแล้วก็
ก่อนพี่ชีน
ยิ่งเจอยิ่งหล่อยิ่งเจอยิ่งหล่อจริงๆ
จริงๆทุกวันนี้นะ ก็เหมือนกระต่ายหมายจันทร์นะเนาะ
อิจฉาน้องคิมเท่านั้น
ใช่น้องคิมค่ะ อาส่วนคนที่ยิ้มไปยิ้มมา
ก็เป็นคล้ายๆแบบว่าต้นแบบของผู้ชายยุคใหม่
ว้าวจริง
เราก็อยากจะเก่งหล่อเท่แบบเขาบ้างก็
ต้องถูกต้อง
เออ
ต้องมาฟัง
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้องหมากเขาจะมีเคล็ดลับอะไรจะบอกเรา แล้วเรามาถามนี่เลยเขาเป็นขาประจำน้องโจ้กับ
อืม
กับน้องเตอร์ของคุณอ้อมเลยนะกี่ปีแล้วนะที่ที่ดูแลกันมาเนี่ย
อุ้ยสองสามปีแล้วนะครับ
อ๋อ ธรรมดาใช้กับ Mariza Clinic เพิ่มเติมเป็น Mariza Health Club Society โอ้
ครับ น่าสนใจชอบมากเพราะ
มันมีสแกนเห็นป่ะเมื่อกี้
ใช่เพราะคนจริงเป็นคนห่วงใยความงามภายในสู่ภายนอกอยู่แล้ว
อ่า ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างกับน้องหนุ่มเนี่ยดูแลสุขภาพตลอดเวลานะน้อง
นะฮะ
ครับ
หนุ่มเนี่ยอายุเนี่ยจะหกสิบจะจะเกษียณแล้วนะ
ยังไม่ถึงครับ
ตอนนี้นะหน้าน้องหนุ่มเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเอง
เออจริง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 
ยังดูเด็กอยู่เลยคือยิ่งอายุเยอะขึ้นเท่าไหร่ มีความรู้สึกว่าต้องดูแลมากขึ้นเท่านั้น
อะไรแบบ
เพราะฉะนั้นณวันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด มันไม่เสียหายกับการที่ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพศไหนก็ตามจะต้องเข้ามาดูแลรักษา เอ่อเพื่อจะ maintain ต่อไปเรื่อยๆ
ถูกไหมหนุ่มนี่หน้าใสมากเลยนะ
ครับครับ หน้าใสมาก
ใช่
โอ้ขอบคุณมาก
พี่มองไปนะพี่นึกว่า
สู้น้องๆ พยายามสู้น้องๆอยู่
จริงๆน้องหนุ่มนี่เนาะ มองไปได้เห็นเส้นเลือดเลยนะ
ฟังดูว่าแต่ละอย่างของเขาเนี่ยโปรแกรมแต่ละอย่างน่าจะดีมาก
ก็เรียกเรียกว่าเครื่องที่เขาตรวจคอมพิวเตอร์เมื่อกี้
ครับ
เดี๋ยวน้องน้องหนุ่มลองใช้บริการดู
ครับ
ก็เท่ากับ wellness ชั้นหนึ่งทั่วไปเลย
อืม
คือนี้เราจะได้รู้ว่า ไม่ได้ว่าเหมือนกับว่าไม่ต้องไปกลัวนะว่าตรวจเพราะจะเจออะไรมันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ภายนอกเองว่าโอเคควรจะเพิ่มตรงนี้อันนี้มันมีปัญหาอะไรอะไรนั่นเองเขาบอกว่าลึกไปถึงหัวใจเลยนะ
ใช่เห็นแล้วว่าจะมีปอดมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จริงจริงถึงปอดเลยน้องหนุ่มดีมากเลยตัวนี้
ครับ ครับ
ยังไงพี่ขอให้ยังไงช่วยแวะไปที่ Malaysia Health Club Society นะคะ
ไปลองแน่นอนไปลองแน่นอนพรุ่งนี้เลยนัดเลย
ได้ค่ะโทรไปโทรไปด้านล่วงหน้าเลยนะคะค่ะ
ครับ
หล่อสลบจบที่สุขภาพดีๆ กับ Marisa Health Club Society ว่าแต่ up level ความหล่อใสหนักขนาดนี้กำลังจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่าคะคุณน้อง สงสัยแน่นะจ๊ะ ต้องตามหน่วยลับเฉพาะกิจซะหน่อยแล้ว
กับความลับของหมาก มาริซาเฮลท์คลับโซไซตี้
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ